สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรูปแบบการประเมินของ Robert E. Stake นะคะ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มทั้งหมด สาม คนได้แก่ นางสาวธัญรัตน์ชัยทรัพย์ นางวรัยพรยะอนันต์ และดิฉันนางสาวสุพรรษา สุรินทร์ค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาวิชาประเมินผลและวิจัยทางการศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักแนวคิด ลักษณะ รูปแบบการประเมิน รวมทั้งตัวอย่างของการนำแนวคิดของ Robert E. Stake นี้ไปใช้ในงานวิจัยด้วยค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย Robert E. Stake หรือ Stake นะคะ ได้พัฒนารูปแบบในการประเมิน หรือได้สร้างแบบจำลองทางความคิดในการประเมินขึ้น เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้แนวคิดของคอนบาร์กและสตีเวนเป็นพื้นฐานในการปฏิบัตินั่นเองค่ะ รูปแบบการประเมินของ Stake ถือได้ว่าเป็นรูปแบบหนึ่งที่นักประเมินนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างกว้างขวางในการประเมินโครงการ โดยนะคะ จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่ง เพื่อนำมาจัดให้เป็นระบบระเบียบและมีความหมายในการประเมินค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกี่ยวกับการบรรยายและการตัดสินคุณค่าของโครงการ มีวัตถุประสงค์เพื่อนำข้อมูลมาบรรยายโครงการ และเพื่อใช้ข้อมูลจากการประเมินในการตัดสินคุณค่าของโครงการนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเรียกว่าโมเดล Continent ของ Stake ค่ะ ในการประเมินโครงการ Stake ได้เสนอว่าก่อนบรรยายหรือตัดสินคุณค่าของโครงการ ผู้ประเมินควรวิเคราะห์หลักการและเหตุผลของโครงการที่ประเมินด้วย จากนั้นจึงเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการบรรยายและตัดสินใจใน สาม ประเด็นหลักก็คือปัจจัยเบื้องต้น การปฏิบัติและผลลัพธ์ ในมิติการประเมิน สอง มิติก็คือ มิติการบรรยายและมิติการตัดสินคุณค่านั่นเองค่ะ จากที่เรากล่าวไปข้างต้นนะคะ ว่าแนวคิดของ Stake เนี่ยค่ะ จะเป็นกระบวนการที่เกี่ยวกับการบรรยายและการตัดสินคุณค่า เพื่อจะนำไปสู่ในการตัดสินใจนะคะ ซึ่งรูปแบบของการประเมินของ Stake นะคะ หรือรูปแบบการประเมิน Continent จะจำแนกข้อมูลออกเป็นสองส่วนก็คือในส่วนของการบรรยายและส่วนของการตัดสินคุณค่า แสดงออกเป็นแผนภาพดังนี้ จะมีลักษณะเป็นตารางไขว้ จะนิยมเรียกมิติทั้งสองนี้ว่าเมทริกซ์ เราจะเรียกว่าเมทริกซ์การบรรยายและเมทริกซ์การตัดสินใจ โดยนะคะในเมทริกซ์การบรรยายก็จะแบ่งออกเป็น หก ช่องนะคะ ก็จะมีหมายเลขตั้งแต่ หนึ่งถึงหก ช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือภาวะการที่คาดหวังว่าต้องมีอยู่ก่อนที่จะดำเนินโครงการนั้น ถือว่าเป็นภาวะการที่เอื้ออำนวยให้เกิดผลดังที่คาดไว้ ช่องที่สอง เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในการดำเนินงานตามที่คาดหวัง ว่าจะเป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพคือก่อให้เกิดผลดังที่เราคาดไว้ ช่องที่สาม ก็คือผลผลิตที่คาดหวังว่าจะได้รับหลังจากดำเนินการนั่นเองค่ะ ส่วนในช่องที่สี่นะคะ ปัจจัยที่มีอยู่จริงก่อนที่จะเริ่มโครงการ ช่องที่ห้า เป็นกระบวนการดำเนินงานตามที่สังเกตได้จากโครงการ และช่องที่หก คือผลผลิตที่ได้จริงๆหลังจากจบโครงการนะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์นะคะ จะเห็นว่าจะมีทั้งความสัมพันธ์จากแนวตั้งและก็แนวนอน คือตั้งแต่ช่องที่หนึ่งถึงช่องที่หกอะค่ะ ในการประเมินโครงการนะคะ ผู้ประเมินจะต้องพิจารณาข้อมูลในสองแนวนะคะ ในแนวตั้งได้แก่ช่องที่หนึ่ง สอง สาม และช่องที่สี่ ห้า หกนะคะ ควรมีความสัมพันธ์กันนะคะ ซึ่งในแนวตั้งตรงนี้ค่ะ เป็นการแสดงความสัมพันธ์เชิงเหตุผลและก็เชิงประจักษ์ ก่อนจะดำเนินโครงการ การพิจารณาความสัมพันธ์ของปัจจัยนำเข้า กระบวนการปฏิบัติและผลผลิตของโครงการ จะใช้ข้อมูลจากแผนงานโครงการเนี่ยค่ะ พิจารณาความสัมพันธ์เชิงเหตุผล เพื่อดูว่าปัจจัยเบื้องต้นเอื้ออำนวยต่อกระบวนการหรือไม่นะคะ ในส่วนของแนวนอนนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สี่ สองกับห้า และ สามกับหก นะคะ ก็คือว่าเมื่อได้ดำเนินโครงการไปแล้ว การพิจารณาความสัมพันธ์ของสามประเด็นดังกล่าว จะใช้ข้อมูลจากผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริง ดูความสอดคล้องนะคะของข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง ว่ามีความสอดคล้องกับสิ่งที่คาดหวังไว้ประการใด และควรปรับปรุงสิ่งใดบ้าง ในส่วนของแนวนอนเนี่ยค่ะ จะแสดงถึงความสอดคล้องเชิงประจักษ์นะคะ หากพิจารณาความสัมพันธ์ทั้งแนวตั้งและแนวนอนแล้วพบว่ามีความสอดคล้องสัมพันธ์กัน แสดงว่าโครงการนั้นประสบความสำเร็จ ในการดำเนินงานและได้ผลความมุ่งหมายจากการดำเนินงานเชิงระบบด้วยค่ะ เพื่อทำการเก็บรวบรวมข้อมูลตามเมทริกการบรรยายแล้วนะคะ จึงนำมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานในเมทริกตัดสินคุณค่า โดยมีการเปรียบเทียบสองลักษณะได้แก่ หนึ่ง การเปรียบเทียบสัมบูรณ์นะคะ โดยจะใช้เกณฑ์สัมบูรณ์ เป็นการนำผลที่ได้จากโครงการไปเปรียบเทียบกับมาตรฐาน ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่ควรจะมีหรือสิ่งที่ควรจะเป็น หรือควรจะได้จากโครงการ โดยมีการกำหนดไว้ล่วงหน้าค่ะ ลักษณะที่สองก็คือการเปรียบเทียบสัมพัทธ์ จะใช้เกณฑ์สัมพัทธ์ เป็นการนำผลที่ได้จากโครงการไปเปรียบเทียบกับโครงการในลักษณะเดียวกันที่ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญในการประเมิน Stake ได้เสนอว่าประเด็นที่ต้องประเมินนะคะ จะต้องมี สาม ประเด็นก็คือ หนึ่ง สิ่งนำ ปัจจัยนำเข้าหรือปัจจัยเบื้องต้น ก็คือสภาพหรือเงื่อนไขที่มีมาก่อนดำเนินโครงการ เช่น ภูมิหลังความสนใจเดิมของผู้เข้าร่วมโครงการค่ะ สอง กระบวนการหรือการปฏิบัติ ก็คือกิจกรรมในโครงการเป็นการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ และ สาม ผลผลิตหรือผลลัพธ์ หรือผลการดำเนินงานนะคะ ก็คือสิ่งที่ได้จากการดำเนินโครงการ เป็นผลที่เกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดโครงการ การเก็บรวบรวมข้อมูลตามประเด็นทั้งสาม ผู้ประเมินต้องบันทึกไว้นะคะ ข้อมูลสารสนเทศของแต่ละประเด็นนะคะ ก็จะต้องประกอบด้วย หนึ่ง Intent ก็คือสิ่งที่คาดหวังหรือความคาดหวังตามแผนงานของโครงการค่ะ สอง Observations ข้อมูลสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือสภาพความเป็นจริงของโครงการในขณะที่ประเมิน สาม Standards มาตรฐานหรือเกณฑ์กำหนดระดับที่พึงพอใจหรือยอมรับได้ของประเด็นที่ประเมินทั้งสามประเด็นค่ะ ก็ได้แก่ปัจจัยนำเข้านะคะ กระบวนการและก็ผลลัพธ์นั่นเองค่ะ และ สี่ นะคะ judgment ก็คือการตัดสิน เป็นผลจากการนำข้อมูลที่ได้จากการประเมินมาเปรียบเทียบมาตรฐาน แล้วตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการว่าจะทำต่อไปอย่างไรค่ะ เอาละค่ะ หากเราจะทำการประเมินในรูปแบบของ Stake นะคะ มาดูซิว่าเรามีแนวทางในการประเมินยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือพูดคุยกับผู้รับบริการจากโครงการ ผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการ เพื่อรับฟังความคิดเห็นและทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการในเบื้องต้นค่ะ ขั้นตอนที่สอง ระบุขอบเขตที่แน่ชัดของโครงการนะคะ ขั้นตอนที่สาม ศึกษาทบทวนสำรวจตรวจดูกิจกรรมภายในโครงการค่ะ และขั้นตอนที่สี่ ค้นจุดมุ่งหมายและวิเคราะห์จุดประสงค์ของโครงการ รวมถึงเป้าหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ รวบรวมประเด็นที่จะประเมิน กำหนดปัญหา และคำถามของการประเมินค่ะ ขั้นตอนที่หก ระบุตัวบ่งชี้หรือข้อมูลที่ต้องการประเด็นที่จะประเมินค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด คัดเลือกผู้ประเมิน ผู้เก็บรวบรวมข้อมูล ผู้ตัดสิน เกณฑ์ เครื่องมือการประเมิน และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ และขั้นตอนที่แปดนะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงการในสามประเด็นก็คือ ปัจจัยนำเข้าหรือปัจจัยเบื้องต้นค่ะ สอง กระบวนการหรือการปฏิบัติ และ สาม ผลผลิตผลลัพธ์หรือผลการดำเนินการค่ะ ขั้นตอนที่เก้านะคะกำหนดรูปแบบการบรรยายข้อมูล เตรียมโครงร่างผลการประเมิน เตรียมกรณีศึกษา ขั้นตอนที่สิบ ชี้ประเด็น ยืนยันผลการประเมินจากข้อมูลที่ได้ หรืออภิปรายกรณีพบว่าสิ่งที่คาดหวังไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะ ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด จัดระบบจัดแบ่งสารสนเทศนำเสนอให้เหมาะสมกับการใช้ประโยชน์ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือผู้ต้องการใช้ผลจากการประเมินค่ะ และ สิบสอง นะคะ จัดทำรายงานการประเมินอย่างเป็นทางการค่ะ ข้อดีของรูปแบบการประเมิน Stake นะคะ ก็เสนอวิธีการประเมินอย่างเป็นระบบนะคะ มีการจัดเตรียมข้อมูลเชิงบรรยายและตัดสินคุณค่า มีมาตรฐานในการประเมินอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนข้อจำกัดนะคะ ก็คือเซลล์บางเซลล์หรือข้อมูลของในเมทริกซ์นะคะ มีความคาบเกี่ยวกัน และความแตกต่างระหว่างเซลล์หรือข้อมูลนะคะ ไม่ชัดเจน อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งภายในโครงการได้ค่ะ ตัวอย่างงานวิจัยนะคะ ก็คืองานวิจัยการประเมินโครงการเรียนฟรี เรียนดีอย่างมีคุณภาพ ของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ในสำนักงานเขตมีนบุรี ซึ่งผู้วิจัยก็คือคุณธมลรัตน์เจริญรัตน์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ โดยนะคะที่มาและความสำคัญนะคะ มาจากกรุงเทพมหานคร โดยสำนักงานการศึกษา มีโครงการเรียนฟรี เรียนดีอย่างมีคุณภาพ ตามแผนบริหารราชการกทม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้จัดสรรรายหัวให้กับนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสามสิบห้า โรงเรียน โดยมีรายหัวคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช้จ่าย เจ็ด รายการได้แก่ค่าชุดลูกเสือ ค่าจ้างครูต่างประเทศ ค่าอุบัติเหตุ ค่าวัสดุคอม ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าหนังสือสอนเสริม และค่าใช้จ่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ในส่วนนี้ในเขตของมีนบุรีนะคะ จะมีโรงเรียนอยู่ สิบ โรงเรียนนะคะ ได้ดำเนินการโครงการเรียนฟรีเรียนดีอย่างมีคุณภาพไปแล้วนะคะ ผู้วิจัยนะคะ จึงสนใจและเห็นสมควรว่าจะต้องประเมินโครงการเพื่อนำผลที่ได้นะคะ นำไปใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศในการตัดสินใจสำหรับการดำเนินตามโครงการต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงกำหนดวัตถุประสงค์เพื่อประเมินโครงการเรียนฟรีเรียนดีอย่างมีคุณภาพของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ในสำนักงานเขตมีนบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยใช้โมเดล Confidence ของ Stake ในด้านปัจจัยนำเข้ากระบวนการปฏิบัติ และผลการดำเนินโครงการของโครงการเรียนฟรีเรียนดีอย่างมีคุณภาพค่ะ กลุ่มตัวอย่างของงานวิจัยนี้นะคะ ใช้กลุ่มตัวอย่างทั้งหมด หก ลักษณะนะคะ ก็คือ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนจำนวน สามสิบ คน สอง ข้าราชการครูของสังกัดกทมนะคะ สี่ร้อยห้า คน สาม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน สี่ นักเรียนช่วงชั้นที่สอง จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน ห้า ผู้ปกครองนักเรียนจำนวน สามร้อยห้าสิบสี่ คน และ หก หัวหน้าฝ่ายการศึกษาและเจ้าหน้าที่จำนวน สิบห้า คนค่ะ โดยการเก็บรวบรวมครั้งนี้นะคะ จะใช้เครื่องมือในการวิจัยคือ หนึ่ง แบบบันทึกการสำรวจข้อมูลเอกสาร สอง แบบสัมภาษณ์ และ สาม แบบสอบถามนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตอนนะคะ ก็จะได้แก่ข้อมูลทั่วไป ความคิดเห็นเกี่ยวกับกระบวนการปฏิบัติตามโครงการเรียนฟรีเรียนดีอย่างมีคุณภาพ ความคิดเห็นเกี่ยวกับผลโครงการเรียนดีเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพ และก็ความพึงพอใจนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีความต้องการหรือความคาดหวังและข้อเสนอแนะในโครงการนี้ด้วยค่ะ สถิติที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ได้แก่ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ กรอบแนวคิดของการวิจัยนะคะ การวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้ใช้รูปแบบการประเมินแบบจำลอง Countenance ของ Stake ค่ะ โดยนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นเมทริกซ์บรรยายเนาะ ทุกคนก็จะเห็นว่านะคะ ในแนวตั้งนะคะ ปัจจัยนำเข้ากระบวนการปฏิบัติและผลของโครงการเรียนฟรีเรียนดีอย่างมีคุณภาพนะคะ ซึ่งในแนวตั้งนี้นะคะ ทั้งสามช่องนี้นะคะ ก็จะต้องมีความสัมพันธ์เชิงเหตุผลนะคะ ในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ก็จะมีปัจจัยนำเข้ากระบวนการและผลของโครงการเรียนฟรีนะคะ ในสามตัวนี้ก็จะต้องมีความสัมพันธ์เชิงประจักษ์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าในส่วนของแนวนอนนะคะ ในส่วนของปัจจัยนำเข้าจากสิ่งที่คาดหวังและสิ่งที่เป็นจริงนะคะ จะต้องมีความสอดคล้องกัน กระบวนการในส่วนของกระบวนการปฏิบัตินะคะ ในความคาดหวังและสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ก็จะต้องมีความสอดคล้องกันนะคะ และในส่วนของผลของโครงการเรียนฟรีเรียนดีอย่างมีคุณภาพนะคะ จากความคาดหวังและสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ก็จะต้องมีความสอดคล้องกันนั่นเองค่ะ ผลการวิจัยนะคะ หนึ่ง ด้านปัจจัยนำเข้า มีผลการประเมินในระดับสูงกว่าร้อยละแปดสิบทุกรายการ ยกเว้นด้านจำนวนบุคลากร ซึ่งพบว่ากลุ่มตัวอย่างสามกลุ่มมีความคิดเห็นไม่สอดคล้องกัน ร้อยละเจ็ดสิบของผู้บริหารโรงเรียนและร้อยละยี่สิบของหัวหน้าฝ่ายการศึกษาและเจ้าหน้าที่มีความคิดเห็นจำนวนบุคลากรเพียงพอ ส่วนร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ด ของข้าราชการครูมีความคิดเห็นว่าจำนวนบุคลากรมีความเพียงพอนะคะ แสดงได้ดังตารางด้านข้างตรงนี้นะคะ ข้อที่สอง ในด้านกระบวนการผลิต มีผลการประเมินในระดับสูงกว่าร้อยละแปดสิบทุกรายการค่ะ สาม ด้านผลการดำเนินงานของโครงการ มีผลการประเมินอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยสูงกว่า สามจุดห้า ทุกรายการ ยกเว้น ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า และ หก ในระดับโรงเรียนพบว่าค่าเฉลี่ยสูงกว่า สองจุดศูนย์ จำนวน เจ็ด โรงเรียนค่ะ สี่ แนวทางกระบวนการดำเนินงานนะคะ ในการจัดสรรงบประมาณให้กับนักเรียนเป็นรายหัวคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยค่ะ ควรให้โรงเรียนสำรวจความต้องการตามสภาพที่เป็นจริง แล้วให้โรงเรียนแต่ละโรงจัดสรรงบประมาณภายในวงเงินที่กำหนด ไม่จำเป็นต้อง เป็นเจ็ดรายการนะคะ หรือมอบให้กับนักเรียนหรือผู้ปกครองไปจัดสรรภายในขอบเขตที่กำหนดค่ะ ผลการประเมินด้านปัจจัยนำเข้า กระบวนการปฏิบัติ และผลของโครงการ มีการดำเนินการที่สอดคล้องระหว่างแผนที่คาดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในระดับดีค่ะ ตัวอย่างงานวิจัยต่อมานะคะ เป็นการเป็นงานวิจัยเรื่องการประเมินการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ช่วงชั้นที่ สามถึงสี่ ของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตหนึ่งและเขตสอง ผู้วิจัยคือคุณอำพลแตงอ่อน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ โดยที่มาและความสำคัญนะคะของงานวิจัยเริ่มมาจากหลักสูตรระดับมัธยมศึกษาของประเทศที่ใช้อยู่ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งจะเห็นว่านะคะ หลักสูตรที่ใช้ ใช้มาเป็นระยะเวลานานถึง สิบ ปี และมีข้อจำกัดอยู่หลายประการนะคะ ซึ่งไม่ส่งเสริมให้สังคมไทยก้าวเข้าสู่สังคมความรู้ โดยเฉพาะหลักสูตรจากส่วนกลางจะไม่สะท้อนความต้องการที่แท้จริงของสถานศึกษาและท้องถิ่น ดังนั้นนะคะ มีการพัฒนาหลักสูตรแกนกลาง โดยสถานศึกษาในจังหวัดนครปฐมนะคะ มีการนำร่องการใช้หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในช่วงชั้นที่ สาม และช่วงชั้นที่ สี่ มีผลบังคับใช้กับสถานศึกษาทุกแห่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมานะคะ โดยนะคะการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยค่ะ เป็นงานสำคัญของผู้บริหารสถานศึกษาที่จะต้องดำเนินการให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่หลักสูตรกำหนดไว้ตามกรอบภารกิจ เจ็ด ด้านก็คือ หนึ่ง การเตรียมความพร้อม สอง การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สาม การวางแผนการดำเนินงานการใช้หลักสูตร สี่ การดำเนินการบริหารหลักสูตร ห้า การนิเทศกำกับติดตาม หก สรุปผลและ เจ็ด ปรับปรุงและพัฒนาค่ะ ซึ่งนะคะจากการดำเนินการใช้หลักสูตรไปแล้วนะคะ ต้องการทราบว่าผลการดำเนินน่ะ เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ จึงต้องใช้กระบวนการประเมินเนี่ยค่ะมาตรวจสอบเพื่อให้ได้สารสนเทศในการตัดสินใจนำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงนะคะ ดังนั้นในงานวิจัยนี้นะคะ จึงมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ ประสงค์หลักเพื่อประเมินการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานช่วงชั้นที่ สามถึงสี่ ของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตหนึ่งและเขตสอง โดยใช้แบบจำลอง Countenance ของ Stake มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศึกษาหลักการของการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ สอง ศึกษาความสัมพันธ์เชิงเหตุผลระหว่างปัจจัยพื้นฐาน การปฏิบัติการ และผลผลิตในส่วนที่เป็นความคาดหวังกับสภาพการที่เกิดขึ้นจริงของการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ศึกษาความสอดคล้องระหว่างความคาดหวังกับสภาพจริงที่เกิดขึ้นในการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ศึกษาความสัมพันธ์เชิงประจักษ์ของสภาพที่เกิดขึ้นจริงระหว่างปัจจัยพื้นฐาน การปฏิบัติการและผลผลิตของการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และ ห้า ตัดสินคุณค่าของการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนจำนวน ยี่สิบเก้า คน สอง ผู้ช่วยผู้บริหารฝ่ายวิชาการจำนวน ยี่สิบเก้า คน สาม คณะอนุกรรมการระดับกลุ่มสาระ แปด กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอีกหนึ่งกลุ่มจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คน และผู้ทรงคุณวุฒิด้านหลักสูตรจำนวน ห้า คนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ ก็จะประกอบด้วยแบบสัมภาษณ์และแบบสอบถามค่ะ สถิติที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ กรอบแนวคิดของการวิจัยนะคะ หลักการที่เราใช้ตรงนี้นะคะ ก็คือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกรอบภารกิจ เจ็ด ด้านเนี่ยค่ะ ว่าเราดำเนินการไปแล้วนะคะ ผลที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าตามกรอบแนวคิดงานวิจัยเนี่ยค่ะ จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนก็คือเมทริกซ์บรรยายและเมทริกซ์การตัดสินคุณค่านะคะ ในส่วนของเมทริกซ์บรรยายนะคะ ก็จะประกอบด้วยความคาดหวังและสภาพการที่เกิดขึ้นจริง ในเมทริกซ์การตัดสินคุณค่านะคะ ก็จะมีมาตรฐานและการตัดสินคุณค่านะคะ ซึ่งในส่วนแต่ละส่วนนะคะ ก็จะเห็นว่าประกอบด้วย สาม ด้านก็คือปัจจัยพื้นฐาน การปฏิบัติการและผลผลิตนะคะในส่วนของความคาดหวังนะคะ เมื่อใน สาม ด้านนี้นะคะ มีความสัมพันธ์ก็มีความสัมพันธ์เชิงเหตุผลนะคะ ส่วนในสภาพการนะคะที่เกิดขึ้นจริง ถ้าทั้งสามนี้มีความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์เชิงประจักษ์ ในส่วนของแนวนอน ความคาดหวัง สภาพการที่เกิดขึ้นจริง มาตรฐานและการตัดสินนะคะ ก็จะมีความสอดคล้องกันค่ะ อันนี้คือเป็นกรอบแนวคิดของงานวิจัยที่เราตั้งไว้นะคะ จากนั้นผลการที่เราจะศึกษา ผลการที่เราศึกษาออกมาผลเป็นยังไง เราก็ไปดูกันเลยค่ะ ผลการวิจัย หนึ่ง หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าประสงค์ของสถานศึกษา และเป็นหลักสูตรที่สามารถจัดการศึกษาให้มีความหลากหลาย ทั้งในระบบนอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ที่มีความสามารถพิเศษ สามารถพิจารณาเทียบโอนผลการเรียนรู้และประสบการณ์ของผู้เรียน ให้สามารถเรียนต่อได้อย่างต่อเนื่องค่ะ สอง นะคะ ความคาดหวังต่อการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในด้านของความคาดหวังนะคะ ก็ในส่วนของปัจจัยนำเข้ากระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มีความสัมพันธ์เชิงสาเหตุต่อกัน โดยรวมและรายด้าน โดยรวมและรายด้านนะคะ อยู่ในระดับมากค่ะ สาม ความสัมพันธ์เชิงเหตุผลระหว่างปัจจัยพื้นฐาน การปฏิบัติการและผลผลิตในส่วนของความคาดหวังและสภาพการที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มีความสัมพันธ์เชิงสาเหตุต่อกัน แต่ในส่วนความสอดคล้องระหว่างความคาดหวังกับสภาพการที่เกิดขึ้นจริงนั้นไม่สอดคล้องกันค่ะ ความสัมพันธ์เชิงประจักษ์ระหว่างปัจจัยพื้นฐาน การปฏิบัติการและผลิตและผลผลิตของการบริหารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นนะคะ สภาพการที่เกิดขึ้นจริงนะคะ มีความสัมพันธ์เชิงประจักษ์ต่อกันค่ะ ห้า ผลการตัดสินคุณค่านะคะ โดยสภาพการที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานที่ควรจะเป็นนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ พบว่าปัจจัยพื้นฐาน การปฏิบัติการ ผลผลิต มีความสอดคล้องกันค่ะ เอาละค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะเข้าใจรูปแบบการประเมินแบบ Robert E. Stake กันมากขึ้นนะคะ หากมีข้อคำถามที่สงสัยก็สามารถทิ้งข้อความไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ